เราสร้างองค์กรผู้บริโภคขนาดใหญ่ ในภาพนี้เป็นภาพต้นไม้ ใบไม้ก็คือผู้ใช้สินค้า กิ่งก้านก็คือนักขาย สำหรับลำต้นก็คือตัวเรา เพราะเราคือผู้นำ คำว่าขายมีรากศัพท์มาจากคำว่าให้ การขายคืออะไร คือการจูงใจให้คนซื้อ ซื้อในสิ่งที่เราเชื่อว่าดี เพื่อประโยชน์ของอีกฝ่ายในสถานการณ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ เจาะความคิดคนขาย จะขายได้ก็เพราะอะไร ขายสิ่งที่ตนเองเห็นว่าดี มั่นใจในสินค้าที่ตนจะขายหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องเป็นผู้ใช้สินค้านั้นเองก่อนนะครับ ทำเพื่อประโยชน์ของอีกฝ่าย ทำให้อีกฝ่ายมีความสุข การที่ลูกค้าปฏิเสธไม่ได้แปลว่าไม่ต้องการ ลูกค้ามาหาเราแปลว่าลึกๆเขาอยากให้เราอธิบาย ถ้าไม่ขายเราก็ทำให้ลูกค้าเสียเวลา เป็นผู้ให้ลูกค้าเจอเรา เขาจึงโชคดี สินค้าของเราคือสิ่งที่จะไปแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า สุดยอดการขายก็คือเทคนิคการชักจูง ไม่ถามว่าสนใจไหม แต่สรุปให้ช่วยลูกค้าตัดสินใจ อย่าคิดแทนลูกค้า อย่าเอาเงินในกระเป๋าเราไปวัดกับลูกค้า ทำให้ลูกค้าอยากซื้อ เชียร์สิ่งที่เรามั่นใจว่าดีที่สุด แล้วถ่ายทอดอีกครั้ง ตั้งคำถามเพื่อให้อีกฝ่ายคิดขึ้นมาเอง และนี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนในการปิดการขายนะครับ เริ่มจาก หนึ่ง ประเมินเบื้องต้น สอง สอบถามรับฟัง รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง สาม แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็ตอบคำถามลูกค้า สี่ ปิดการขายและอัพเซล ห้า follow up และรักษาสัญญา ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันทีละข้อนะครับ หนึ่ง ประเมินเบื้องต้น นักขายที่ดีไม่ควรตัดสินลูกค้าว่าเขามีเงินซื้อเราไหม แต่การดูข้อมูลเบื้องต้น มีไว้ดูว่าเรามีอะไรที่ช่วย หรือน่าจะตอบโจทย์ความต้องการหรือปัญหาเขาได้บ้าง ทางทางด้านออนไลน์เนี่ยเราก็เข้าไปดู Facebook ไอ จี ก็บอกเบื้องต้นได้ว่า สินค้านั้นน่ะจะช่วยให้เรา ช่วยเขาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการเจอตัวก็พูดคุยสอบถามข้อมูลเพื่อเช็คความกังวลและความต้องการ ลูกค้ามีกี่แบบ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะ รับมือได้ง่าย ลูกค้าที่ดูรีวิวดูข้อมูล ในเพจมา แทบหมดแล้วนะครับ ค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ถ้าทักเข้ามาอันนี้ก็แสดงว่าลูกค้าอยากซื้อแล้ว ลูกค้าอีกประเภทที่ก็คือลูกค้าที่มีคน บอกต่อมาแนะนำมานะครับ ลูกค้าอีกประเภทหนึ่งก็จะ มีความรู้สึก ห้าสิบ ห้าสิบ จะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับถ้าเขา ยังไม่ตัดสินใจเพราะขาดข้อมูลเราก็สามารถ เพิ่มข้อมูล ให้เขาเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจ ของเขาได้และสุดท้ายก็คือ แม้ก็อยากจะเรียกว่าเป็น บัว ในโคลนตมหรือเปล่าคือ อยากถามเฉยๆไม่ได้อยากซื้อมากแต่เราก็ต้องรักษาเขาไว้แล้วก็ ขออนุญาตติดตามส่งข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ สอง สอบถามรับฟังรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ถ้าเป็นการตลาดออนไลน์เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะทำการบ้าน มาดีแล้วมาเพื่อซื้อ หาคนช่วยยืนยันข้อมูลและช่วยตัดสินใจ ในกรณี ในกรณีนี้ควรถามเพิ่มว่า นอกจากที่ ต้องการ Beyond โปรตีนดีพลัสแล้วไม่ทราบคุณลูกค้าสนใจหาข้อมูล หรือมองหาผลิตภัณฑ์ที่ ควบคุมรูปร่างกระชับสัดส่วนอีกไหมคะ ถ้าเป็นการเจอตัวเนี่ยถ้าได้เจอลูกค้าย่อม ลูกค้าย่อมต้องการข้อมูลที่มีมากกว่าในเพจหรือ ข้อมูลที่หาได้ทั่วไปนะครับ แต่ต้องการเรื่องของ การลอง product นะตรวจ Smart Pulse นะครับแล้วก็ อยากจะมาถ่ายทอดความรู้สึกรับรู้คำแนะนำแล้วก็ เพื่อให้เกิดความมั่นใจและ และลูกค้าต้องการให้คุณฟันธง ดังนั้นคำถามที่เรา ควรจะถามลูกค้าเพื่อประเมิน ลูกค้า ได้ดีนะครับคำถามอะไรที่ถามแล้วจะทำให้เรา เอ่อ เลือกผลิตภัณฑ์และแนะนำ ได้โดยง่ายขึ้น เคย คุณ เริ่มต้นคำถามด้วยคำว่าเคย คุณเคยใช้ โปรดักต์ดูแลสุขภาพ อะไรบ้างคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ารู้เรา จะบอกออกมานะครับว่า เราก็พอที่จะอธิบายได้แต่ถ้าไม่รู้ และ ได้ให้คำแนะนำไปว่าถ้าจะทำอันนี้ควรทำอันนี้ด้วยสิ คิดว่า ปัญหาสุขภาพ ปัญหาผิวที่กังวล และติดขัดคืออะไรบ้างคะ อยาก ต้องการให้ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ประวัติการ ทำศัลยกรรม ไปเสริมดั้งมาแล้วเปล่า การหาหมอหรือว่าการใช้โปรดักต์ ทำที่ไหนมาก่อน ความพึงพอใจแล้ว เป็นยังไงบ้างเออ แล้วก็ มีงบประมาณในใจเท่าไหร่คะ ก็ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถามทุกคนนะครับถามเฉพาะ กรณีที่ลูกค้าดูลังเลเรื่องราคา สาม แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์ลูกค้าตอบคำถาม แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์ลูกค้า ตอบคำถามช่วยแนะนำสรุปสิ่งที่ลูกค้าควรทำทั้งหมดพร้อมด้วย เหตุผล โปรดฟังอีกครั้งสินค้าของคุณคือสิ่งที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ ตอบคำถาม และความกังวลใจการที่ลูกค้ายังมีคำถามหรือ มีเหตุผลที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ย เอ่อไม่ได้แปลว่าไม่อยากซื้อแต่ว่า เขาก็อาจจะมีความกังวล ที่ยังไม่ได้คำตอบอยู่นะครับหน้าที่ของเราก็คือ ค้นหาอีกและคลายกังวล สิ่งนั้นคำถามแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับคำถามแบบต้องการข้อมูลกับคำถามแบบ แนวกังวลใจคำถามแบบต้องการข้อมูลคือว่า ทำไมถึงช่วยเรื่องมะเร็งได้ มีอย.ไหม แบบกินแล้วตับไตจะพังไหม ทำไมไม่เห็นผลทันที ผลิตจากอะไรนะครับ แต่ว่าแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับความกังวลใจเนี่ย ยังไม่อยากซื้อ เงินไม่พอ คิดดูก่อน ปรึกษาที่บ้านก่อน กลัวไม่เห็นผลแพง ถ้าเป็นคำถามที่แสดงความกังวลใจเหล่านี้บางทีก็ ไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงของลูกค้า แต่ว่า เขาก็เป็นเพียงข้ออ้างที่ยังไม่ต้องการซื้อสินค้าจากคุณนะครับ ทีนี้ กำลังจะนำไปสู่การปิดการขาย แต่ว่า เวลาจะปิดการขายเนี่ยเรากังวลใจเรื่องอะไรบ้าง เรากลัวการปิดการขายไหมเออ เราเราใส่ใจ ลูกค้าไหม เรา ต้องการ ช่วยลูกค้าแก้ปัญหาด้วยสินค้าของเราไหม เรากลัวว่า ถ้าเราเสนอขายเยอะแล้วเขาจะไม่ซื้อหรือเปล่า เราไม่กล้าเชียร์เพิ่ม ที่ เพิ่มสินค้าที่เหมาะสมกับเขาจริงหรือเปล่า กลัวลูกค้าไม่ชอบเราเพราะ เราไปปิดการขายหรือเปล่า ครับสิ่งเหล่านี้คุณก็ คิดไปเองทั้งนั้น สี่ ปิดการขายและ upsell คนซื้อส่วนใหญ่อยากให้คนขายชี้นำและเรา รู้จักผลิตภัณฑ์ของเราดีที่สุดเราก็ต้องเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้เขานะครับ สังเกตสอบถามวิเคราะห์สรุปให้พร้อมกับข้อเสนอ เช่นโปรโมชั่นต่างๆหรือความคุ้มค่า สูงสุด ครับเช่นโปรแกรมไลฟ์ วี ไอ พี เป็นต้น ครับ ตรง การปิดการขายและ upsell เนี่ย คือ upsell ก็คือ เพิ่มสินค้า อื่นๆพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ คุณก็สามารถกล่าวได้ว่า ตามที่ได้คุยกันทั้งหมดนี้อยากขอแนะนำการดูแลที่ดีที่สุดสำหรับคุณลูกค้าดังนี้นะคะ เราจะต้องฟันธงสรุปให้โดยเริ่มจาก สิ่งที่ลูกค้ากังวลที่สุดก่อนนะครับอันนี้คือตัวอย่าง อย่างแรกแนะนำโปรตีนดีพลัสนะครับ เพราะว่าจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ ลด ให้ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมา เผาผลาญไขมัน ลดไขมันไปได้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้ ขออนุญาต แนะนำให้คุณรับ ไอ จี Berry เพิ่มไปด้วยเนื่องจากว่า ไอ จี Berry จะเป็นการตัดหวานตัดมันคือ คือป้องกันไม่ให้ร่างกายเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันนะครับก็ จะทำให้คุณมี รูปร่างกระชับ ได้ง่ายขึ้นครับและก็ส่วนใหญ่หลังจากที่ คุณลูกค้าทั่วไปซื้อ Beyond Protein D Plus กับ ไอ จี Berry ไปแล้วเนี่ยก็จะรับผลิตภัณฑ์ Anti Calcium D ไปด้วยเพราะว่า มีเส้นใยทำการสะอาดลำไส้ ทำให้ลำไส้สะอาดแล้วก็ สามารถ ลำไส้ซึ่งมีสมองก็สามารถสื่อสารกับ ระบบประสาท ใหญ่ เพื่อที่ว่าจะ คุมหิวคุมอิ่มได้ นะครับ ก็ก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณลูกค้ารับ ตัวนี้ไปด้วยค่ะ ห้า follow up ทำไมต้อง follow up เอ่อทำไมต้องติดตาม หนึ่ง เติมเต็มความต้องการของลูกค้าคุณภาพและบริการ สอง ลูกค้าจะกลับมาอีกแนะนำต่อ โดยไม่ต้องเหนื่อยขายใหม่ สาม ลูกค้ารู้สึกเป็นคนพิเศษ สี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่จำเราได้ตลอดชีวิตจำเราได้เพราะการติดตามและบริการ ความเข้าใจผิดในเรื่องการติดตาม หนึ่ง อ่านสัญญาณผิดเลยไม่ติดตาม คือคิดไปเองคิดแทนลูกค้า สอง จิกกับติดตามมันคนละเรื่องกันนะครับ คือ คุณคุณไม่ใช่ไก่นะครับ ไม่ใช่จะไปจิกลูกค้านะครับ เราเป็นการ ติดตามเพื่อมอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าอย่างคุ้มค่านะครับ สาม ยอมแพ้เร็วเกินไป ในการติดตาม สี่ ไม่บันทึกข้อมูล เราไม่มีทางจำทุกอย่าง ได้หมดหรอกครับ จะต้องจดบันทึกเอาไว้เพื่อความสำเร็จของเรา การขายที่สรุปไม่ได้ในครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่เอานะครับ เวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยนได้ แต่ถ้าติดตามรับรองปิดได้ การติดตามที่เราควรทำ หนึ่ง โทรไปหรือส่งข้อความไป ทาง Messenger ทาง ไลน์ แจ้งว่าโทรมาจาก อบอกชื่อเราจะขอติดต่อเรื่อง การใช้สินค้าของลูกค้า สาม ส่งเป็นข้อความนะครับ ดังได้กล่าวไปแล้วว่ามีทั้ง ไลน์ธรรมดา ไลน์ โอ เอ Messenger สี่ จดข้อมูลทุกครั้งว่า พูดคุยอะไรบ้าง ห้า พยายาม รักษาเวลาอย่านานเกินไปนะครับ คือ เอ่อ คือติดตามให้ทันเวลาไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้จน จนลูกค้าลืมไปแล้วว่าเคยซื้อของจากเรา หก ควรโทรติดตามอย่างน้อยสองครั้งในช่วงอาทิตย์แรกที่ได้คุย ครั้งล่าสุดนะ แต่หลังจากนั้นก็ควรส่งไลน์ไปหนึ่งครั้งต่อวัน เทคนิคขายยังไงก็ชนะ เป็นมากกว่าที่คนอื่นเป็น ให้มากกว่าที่คนอื่นให้ ยิ้ม แล้วก็ไหว้คารวะ มีมารยาททั้งภาษาและน้ำเสียงที่ให้เกียรติและสุภาพ ท่าทีที่กระตือรือร้นรวดเร็วในการตอบหาข้อมูล ให้ตามที่ลูกค้าต้องการ ทันท่วงที หัวใจของการเป็นผู้ช่วยเหลือถ้าเราแนะนำเขาไป เราจะช่วยอะไรเขาได้ เขาจะ ไม่ต้องไปลำบากข้างนอกยังไง บริการรวดเร็วมาก มีจรรยาบรรณ ไม่เอาเงินลูกค้ามาหมุน มีของขวัญเล็กน้อย การ์ด การ์ดส่งไปด้วยเสมอ แต่ผมจะใช้แถมขนมเล็กๆน้อยๆ เช่น บราวนี่ สร้างธุรกิจหลักร้อยล้านง่ายนิดเดียว เราใช้สินค้าเยอะใช้ด้วย หัวใจเจ้าของธุรกิจ เราสะสมฐานผู้บริโภคเยอะๆด้วยการแนะนำและการติดตาม การสร้างยอดแสนก็เป็นไปได้ เราตั้งหน้าตั้งตาขยาย ฐานผู้ทำธุรกิจ พาเขาเข้าระบบและประกบการทำงาน เราก็มีโอกาส ที่จะสร้างยอดขายหลักร้อยล้าน ต่อปีได้ด้วยการทวีค่า จรรยาบรรณ จรรยาบรรณของนักธุรกิจไม่ขายตัดราคา ไม่เอาสินค้า ที่ขายอยู่ในระบบเครือข่ายไปขายอยู่ใน Lazada Shopee สรุปแล้วใช้ให้สุดเชียร์เป็นชุด ไม่หยุดติดตาม ท่านจะเป็น คนหนึ่ง ที่ เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมและก็สามารถ ปิดการขายได้อย่างมหาศาล สำหรับวันนี้สวัสดีครับ